ครับวิธีประกอบก็ ใส่น็อต นี่ลังน็อต แล้วเอาตัวหกเหลี่ยมมาไหมล่ะ ฮะ บล็อกหกเหลี่ยมนะ
ไปสิบหก ใส่เลย
สิบหกในลังมีอยู่นะ กินผมอีกว่าอยู่ทำไมมันลื่นจังวะ มันไม่มียาง
นั่นไง มันแยกมา
ฮะ
มันแยกมา
แปดแปดสามศูนย์ศูนย์
ตัวนี้ดีไหมพี่
ดีพี่
ตัวยางลมเขาก็ ใส่มาให้
มีครับ ถ้าพี่ไม่ใช้พี่ถอดออกได้ แต่มันง้างไม่ได้ ง้างไม่ได้
เติมลมก่อน
เชื่อพี่
ใส่ลมก่อน
ประกอบไม่ยากไม่ยากตัวนี้ ปลั๊กไฟ อันนี้ก็หกแขนลม แถมแป้งมาให้ด้วย ตัวนี้ก็ใส่นี่ เบอร์สามสิบเลยนะแก ตัวนี้ปรับตั้งน้ำมันนะครับ ให้น้ำมันมันหยด แกเอาบล็อกเบอร์ยี่สิบสี่ยาวมาหน่อย ประกอบเสร็จแล้วก็จะทำทำการเทสนะครับ
ถอดออกเนี่ย
ในข้างนี้
ขั้นแรกเราก็บีบขอบนะครับ
นี่ก็บีบขอบนะพี่ ตัวกลางนะพี่เหยียบขอบ
ตรงกลาง
ตรงกลาง
ใช่
ตัวนี้มันจะใช้ลมเยอะหน่อยนะปั๊มลมพี่แรงเดียวมั่งนี่
แรงเดียว
ต้องอย่างน้อยต้องสักสามหรือสอง
ทันเหรอ
นี่มันจะไม่ทันตัวนี้แหละ
ก็ก็ไม่ค่อยได้ใช้มาก
นะ
ใช่
ถ้าแบบนี้เราตีนเหยียบลงได้ใช่ไหม
เอ่อ
ถ้าถ้าใช้ถ้าใช้เท้าเหยียบลงมันก็
ไม่ ไม่ก็หมายหมายถึงว่าลมอ่ะไม่ค่อยได้ใช้เยอะ
อ๋อไม่ใช่ตัวนี้มันจะใช้เยอะนี่ตัวถอด
เออมันมันเหมือนมันบีบลมทิ้งพี่ตัวเนี้
เออโอเค
ใช่
ย
ครับได้
เออมันบีบลมทิ้งอ่ะ
อ๋อครับ
เห็นไหมบีบสามครั้งบางทีมันจะหมดก่อน
เอออ๋อ
ถ้าเหยียบออกได้ก็เหยียบเอาก็ได้พี่
ได้ครับได้ครับได้
เพราะว่าเนี่ยมันเอาแค่ให้มันหลุดขอบเพื่อเอาเราเอาขึ้นนี่
โอเค
อันอันแรกก็เหยียบอ้าออกพี่
เดี๋ยวผ้าออก
ใช่อันนี้ปลั๊กไปไม่อยู่
ใช่ปลั๊กไฟปลั๊กไฟปลั๊กไฟ
ปลั๊กไฟ
ใช่พี่ ปลั๊กพ่วงก็ได้พี่
ปลั๊กพ่วง
ห้ามห้ามมีฟิวนะปลั๊กพ่วงห้ามมีฟิว
ตัดด้วยนะ
เพราะถ้ามีฟิวมันขาดมอเตอร์มันกินเยอะ
ใช่ฟิวมันจะขาด ขนาด ได้อยู่แค่หกบาร์เอง
ปั๊ม
ปกติกี่บาร์ครับ
เจ็ด
เจ็ด
แปด
เจ็ด
ปั๊มมันยังไงนั่นอยู่มันยังไม่อยู่
มันมันไม่เต็มที่เลย
แล้ว
อันนี้พี่แล้วแต่
อ๋อ
ถ้าใส่ข้างหน้าก่อนก็ได้เหมือนกัน
อ่ะ
ก็เหยียบมันมันเหยียบเหมือนรถยนต์นะพี่เหยียบไล่เข้าปุ๊บ
แล้วตัด
เราจุดมันได้ใช่ เปลี่ยนดีไหม โอเค เอาหกเหลี่ยมมาดิ
อะไร
สลับสายดีกว่า มันเป็นปล่อยไง
หืม
เหยียบเป็นอ้า ปล่อยเป็นหกสลับสายดีกว่า
เอาไปแล้วมา อ๋อ ตัวนี้ก็ตัวปรับ ไม่ให้มันกินแม็ก
เดี๋ยวนะ
อันนี้สลับซ้ายนะครับ
อันนี้ก็กลายเป็นเหยียบแล้วพี่ เมื่อกี้มันเป็นคลาย อันนี้เหยียบเข้าได้แล้ว
เหยียบก็คือ
เหยียบลงคือเข้า
ใช่
อ๋อ
เหยียบ
เหยียบลง
งัดขึ้นคือออก
ก็ถ้าพี่จะหนีบใช่ป่ะพี่ก็เหยียบสุดปุ๊บมันจะหนีบเลย
อ่าโอเค อืมโอเค
อ่าถ้าพี่ปล่อยปุ๊บมันก็จะคลาย
ครับ
แต่ถ้าพี่เหยียบไล่ใช่ไหม
อ่าครับ
เหยียบไล่อย่างเงี้ย อ่ามันมันยังไม่หนีบนะ
ครับ
มันต้องเหยียบลงไปให้มันสุดอีกทีหนึ่ง
อืมโอเคครับ
เอาดิสหันขึ้นก็ได้พี่เผื่อดิสมันชนล่าง
ปกติต้องถอดไหม
ไม่ถอดก็ได้พี่ถ้ามันไม่ใช่ถ้ามันไม่
ก็เอาอันนี้ขึ้น
มันไม่ติดอยู่แล้ว
ชนนะ
อืม
อ่าแล้วพี่ก็เหยียบสุดเลย มันก็จะอยู่แล้ว
เหยียบให้มันล็อกอีกทีหนึ่ง
ใช่ เหยียบไล่มันไม่ล็อกไง
อืมโอเค
อันนี้ก็ มันก็จะประมาณนี้แหละล้อมันเล็ก ล้อมันใหญ่ อันนี้ก็เอาไว้ค้ำเฉยๆพี่ค้ำไม่ให้ ให้มันออกเฉยๆนี่ไม่ตัด
ครับให้มันให้มัน
ไม่ให้กินแมะกินล้อ
อ่าโอเค
อันนี้ล้อล้อมันเล็กอันนี้มันเลยดูบีดออก
ครับ
รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ถอดได้หมด
พอพอลมมันขึ้นมาเต็มบาร์มันขึ้นนะครับ
มันมันขึ้นอยู่ที่หกที่เจ็ดพี่ ได้อยู่
นี่จะงัดปึ๊บพี่ก็งัด
งัดทีละสอง
มันก็จะบีบบีบนี่พวกนี้ลงใช่ป่ะพี่ก็งัดฝั่งนี้ขึ้น
ครับ
ติดไหน
เดี๋ยวให้พี่เขาลอง ให้มันขึ้นก่อนนี่
บีบได้ นี่ก็งัดเหมือนเดิมพี่ งัดข้างล่างงัดข้างบน
อ่าโอเคครับ
เห็นไหมมันไม่ขึ้น
ปีกมันใหญ่ ให้มันใหญ่ แล้วพี่ก็คลายออก
ถ่ายออก
มาถ้าดึงยางออกถ้าพี่จะใส่พี่ก็ปุ๊บ
อ่า
พี่มีในนี่ไหม
อะไรครับ
น้ำมันสักหน่อยไหม
จาระบีได้ไหม
น้ำมันดีกว่า ซื้อใหม่มาไม่แถมเลย
นี่ไง
ไม่แถม ล็อกใหม่ ทางก็อยู่ รอล็อตหน้า จริงๆมันจะมีไข่ปลาวาฬพี่
เทมแต่ เทมแต่เป็น
ใช่
อ่ะแต่แต่เห็นเขาบอกว่าเขาแถมอยู่นะ ใช่ไหม
เดี๋ยวนี้มันเป็นล็อตใหม่พี่มันไม่มาด้วย
ครับเสียเสียผลประโยชน์แล้วเนี่ย
เดี๋ยวส่งมาพี่
เดี๋ยวส่งมาใช่ไหมโอเคครับ
ใช่
มันเป็นล็อตใหม่
ครับ
ถ้าล็อตเก่าๆอ่ะเขาแถมอยู่
อืมอ๋อครับ
ล็อตใหม่มาจากโรงงานไม่แถม
ครับ
ให้มาแต่กระปุก
ครับ
ในโกดังของหมด
ของหมด พอดีนะครับ
มีแต่ของมีแต่ปุกใหญ่อะพี่ปุกใหญ่เขาก็
ใช่ กระปุกเจ็ด
แปดร้อยอะ
อืม
กระปุกเล็ก
ปุกเล็กมันหมดตอนเนี้ย
มันหมด
ครับ แต่แต่แต่สรุปว่าพี่จะเขาจะส่งมาอีกทีหนึ่งใช่ไหม
เดี๋ยวให้เขาส่งมาให้เออ
โอเคครับ เผื่อได้ถ้ามันหมดเผื่อได้สั่งกับพี่อะไรเงี้ยครับ
ใช่
ซื้อซื้อปุกใหญ่ดีกว่าพี่อ่าเมื่อกี้มันด้านไหนวะ
พลิกลงดิ
ปึ๊บล้อ
เออ
ล้อดิสอยู่ซ้ายอยู่ขวานะพี่
เอ่อถ้าถ้าฝั่งฝั่งนี้
ดิสอยู่ขวา
ซ้าย แต่ถ้าถ้าถ้ามองจากฝั่งนี้ขวาครับ ถ้ามองจากตัวรถขวา
พี่ก็ขึ้นลงเวลาใส่ก็มันจะเป็นขึ้นลง
ครับ
อ่าพี่ก็เหยียบขึ้น แล้วพี่ก็ช่วยมันประคอง อืม มันบานไป
บานตั้งไหม
อืม
ตั้งเมาส์
อันนี้บาน
นี่นะวิธีตั้งเมาส์นะครับผม คลายน็อตหกเหลี่ยมออกหกสี่ตัว ห้าตัวข้างล่าง จะมีตูดข้างล่างด้วย
คลายพวกนี้ด้วยพี่ สี่ตัว
ได้แล้วนะ ล็อกเลย
นั่ง มันใกล้ๆ
เออนั่นแหละนั่นแหละพอแล้วปีกนิดเดียวพอ เอาดันเข้าไปอีก ดันเข้าไป เอาลงดิเอาลงมาดิ ลงมา ดันเข้าไปอีกดันเข้าไปอีก
โอ้ เข้าไม่ได้แล้วค้ำไว้
ฮะ โอเคนี่แหละ นี่แหละนี่แหละพอเอาล็อก
ยางมันเล็กพี่อันนี้
อืม
อืม
ล็อกหกเหลี่ยม
แต่ส่วนมากจะใช้เป็นแบบนี้แหละ
ใช่ ให้มันเหลือน้อยที่สุดก็พอแล้ว
เออค้ำไว้ก่อน ยังไม่ต้องขันแน่นมาขันตัวล่าง ค่อยขันตัวรอบๆแน่นนะพี่
บางทีไปเจอยางแบบแข็งๆแล้วพี่จะเอาเข้าตัวนี้ยากด้วย ต้องระวัง
ได้ แต่ผมเคยมีประสบการณ์มานิดนึง
อ๋อถ้านั้นโอเคเลย
นิดนึงนิดนึงไม่เยอะนิดนึง
อ๋อ นิดนึงก็ยังยังยังดีอยู่นิดนึง
ครับ เคยทำเกี่ยวกับพวกรถยนต์
อ๋อ รถยนต์โอเค
อ๋อมันเหมือนกันพี่
ช่วงล่าง ครับครับ
รถยนต์อ่ะเหมือนกันไม่เกี่ยว
นี่พี่มันถ้าเอาเข้าน้อยก็มันก็จะได้เลย ปั๊บ เห็นไหม
มันก็ยางมันแข็งอยู่งัดทุกครั้งงัดบนเมาส์นะพี่
งั้นบนเมาส์
เอองัดบนเนี้ย
ครับ
มันจะได้ไม่โดนแม็กเหมือนกันกับรถยนต์เลยทีนี้พี่ก็กดช่วยมันอ่า
ปล่อยเลย ปล่อยหมุนไปเลย
ขึ้นลง ขึ้นลงพี่แค่ระวังกินมือแค่นั้นเองก็กดให้มันหลบขอบอะพี่เดี๋ยวมันลงเองอืม
อ้าว พี่ลองเลยทีนี้
ไป yes
โอเคครับ
ทีนี้ก็แค่ค้ำพี่ไม่ให้มัน
ตอนนี้ก็ สอนเป็นที่เรียบร้อยครับ
ไม่ให้มันกินกินแม็กแค่ค้ำไว้
สวัสดีครับ
เพราะถ้าพี่ไม่ค้ำ